สวัสดีค่ะ Just for fun by kru Khwan นะคะสำหรับคลิปนี้นำเรื่อง Past Simple มาฝากทุกคนนะคะ มีหลักการใช้และวิธีทำแบบทดสอบง่ายๆ อย่างไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ Past Simple Tense คืออะไร มีหลักการใช้อย่างไร และโครงสร้างของประโยคเป็นอย่างไร ไปดูกันจ้า ก่อนอื่นเรามาดูความหมายแต่ละคำของคำว่า past simple tense ก่อนนะคะว่าคืออะไร คำว่า past แปลว่าอดีต simple แปลว่า ธรรมดา tense แปลว่ากาล รวมกันแล้ว past simple tense ก็คืออดีตกาลธรรมดา บางทีเราก็เรียกว่า simple past นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหลักการใช้ past simple tense ก่อนนะคะ ว่าเราใช้เมื่อใด ข้อที่ หนึ่ง ใช้เล่าเหตุการณ์ในอดีต ที่จะระบุเวลากำกับ หรือรู้กันดีว่ามันเกิดขึ้นในอดีต ค่ะ เราก็มี adverb of time ก็คือคำกำกับเวลาที่จะบ่งบอกว่า tense นั้นเป็นเรื่องของ past หรือเป็นเรื่องของอดีตนะคะ ที่เราพบบ่อยได้แก่คำว่า yesterday เมื่อวาน last ก็คือตามด้วยเวลา หรือวัน หรือสัปดาห์ หรือเดือน หรือฤดู หรือปี เช่น last hour ชั่วโมงที่แล้ว last night คืนที่แล้ว last Monday จันทร์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้ว last Christmas คริสต์มาสที่แล้ว last summer หน้าร้อนที่แล้ว แล้วก็ last year ปีที่แล้ว ถ้าเราเห็นคำพวกนี้เรารู้ได้เลยว่าเป็นเรื่องของอดีตนะคะ ค่ะ และยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า ago นะคะ ซึ่งถ้าเห็นคำว่า ago แล้วก็คือแปลว่าที่แล้วนะคะ สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นเรื่องของอดีต ซึ่งจะมีคำว่าวินาที นาที ชั่วโมง วัน สัปดาห์ เดือน หรือปีแล้วตามด้วย ago เช่น ten seconds ago สิบ วินาทีที่แล้ว five minutes ago ห้า นาทีที่แล้ว three days ago สาม วันที่แล้ว two weeks ago สอง สัปดาห์ที่แล้ว one month ago หนึ่ง เดือนที่แล้ว หรือว่า four years ago สี่ ปีที่แล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูโครงสร้างของ past simple tense ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าใน past simple tense ก็คือประธานตามด้วยกริยาช่องสอง หรือเราเรียกว่า subject บวก verb two นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคของประโยคบอกเล่านะคะ I saw Jane at the bank yesterday. ฉันพบเจนที่ธนาคารเมื่อวาน I went to Jim's party last night. ฉันไปงานเลี้ยงของจิมคืนที่แล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่า yesterday แล้วก็ last night ในประโยคนะคะ ต่อไปนะคะ We study English last Friday. พวกเราเรียนภาษาอังกฤษวันศุกร์ที่แล้ว It rained two days ago. ฝนตกสองวันที่แล้ว นักเรียนจะเห็นคำบ่งชี้ว่า last Friday หรือคำว่า ago อยู่ท้ายประโยคนะคะ ต่อไปเราไปดูโครงสร้าง past simple tense ในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ ให้เอา did not หรือ didn't นำหน้ากริยาหลัก แล้วก็กริยาหลักให้เปลี่ยนเป็นช่องที่หนึ่งนะคะ โดยไม่ผันนะคะ โดยไม่เติม s หรือ es นะคะ ซึ่งโครงสร้างเราจำว่าก็คือ subject บวก did not บวก verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ ประโยคแรก We did not study math last Friday. พวกเราไม่ได้เรียนคณิตวันศุกร์ที่แล้ว ประโยคที่สอง He did not buy a radio last month. เขาไม่ได้ซื้อวิทยุเดือนที่แล้ว และประโยคที่สาม She didn't come to my house last year. หล่อนไม่ได้มาบ้านฉันปีที่แล้ว ค่ะ ก็จะสังเกตนะคะ เรามีประธานตามด้วย did not แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งไม่ผันนะคะ โครงสร้าง past simple tense ในรูปประโยคคำถาม ให้เอา did นำหน้าประโยค หรือ didn't ถ้าเป็นคำถามแบบปฏิเสธ และกริยาหลักให้ใช้ช่องที่หนึ่งเท่านั้น โดยไม่ต้องเติม s หรือ es ซึ่งโครงสร้างเราก็ใช้ว่า did บวก subject บวก verb ช่องที่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามของ past simple tense นะคะ ประโยคแรกถามว่า Did they study math last Friday? พวกเขาได้เรียนคณิตวันศุกร์ที่แล้วไหม ตอบ Yes, they did. ใช่ พวกเขาเรียน หรือตอบ No, they didn't. ไม่ใช่ พวกเขาไม่ได้เรียน หรือประโยคที่สองนะคะ แต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แต่งว่า Didn't he not buy a radio last month? เขาไม่ได้ซื้อวิทยุเดือนที่แล้วใช่ไหม ตอบ Yes, he did. ใช่ เขาซื้อ หรือตอบ No, he didn't. ไม่ใช่ เขาไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการใช้ past simple tense ข้อที่สองกันนะคะ เราใช้เล่ากิจวัตรหรือนิสัยที่เคยทำในอดีต แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะคะ โดยมีคำบ่งบอกความถี่กำกับด้วย คล้ายกับประโยค present simple tense เรามาดูกันว่ามีคำอะไรบ้างค่ะ Adverb of frequency หรือคำบ่งบอกความถี่ ซึ่งเราสามารถใช้ได้ใน present simple tense และก็ past simple tense มีคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่า always เป็นประจำเสมอ usually มักจะ often หรือ frequently บ่อยครั้ง sometimes บางครั้ง occasionally เป็นครั้งคราว seldom ไม่ค่อย rarely or hardly ever นานๆ ครั้ง หรือคำว่า never ไม่เคย ซึ่งเราสามารถใช้ใน past simple tense ได้ด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างประโยค ประโยคแรกนะคะ She's always went to school late last week. หล่อนไปโรงเรียนสายเสมอ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ประโยคที่สอง I never read books in the evening last month. ฉันไม่เคยอ่านหนังสือในตอนค่ำเมื่อเดือนที่แล้ว หลักการใช้ past simple tense ข้อสุดท้ายคือข้อที่ สาม นะคะ ใช้เล่านิทาน ส่วนใหญ่จะมีคำว่า long time ago หรือ once upon a time ซึ่งแปลว่านานมาแล้ว ไปดูตัวอย่างนิทานกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยกตัวอย่างนิทานเรื่อง Jack and the Beanstalk แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ นิทานก็จะประมาณว่า Once upon a time there was a boy called Jack. He lived with his mother. They were very poor. All they had was a cow. ตัวนี้เห็นไหมคะ เวลาเล่านิทานเขาจะใช้ในรูปแบบของ past simple tense นะคะ ถ้านักเรียนอยากอ่านจบเรื่องก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ เราก็รู้หลักการใช้ past simple tense นะคะ มี สาม หัวข้อนะคะ แต่ว่า past simple tense เป็นการเล่าเรื่องในอดีต ประธานทุกตัวใช้กริยาช่องสองเหมือนกัน ยกเว้นนะคะ เราจะใช้ was กับประธานที่เป็นเอกพจน์ และจะใช้ were สำหรับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ค่ะ หลังจากเรียนกันจบแล้วเรามาลองทำแบบทดสอบเรื่อง past simple tense กันจ้า ค่ะ มาดูข้อแรกกันค่ะ ประโยคถามว่า Mario didn't badminton last weekend. เราจะเติมอะไรกันดีคะ ข้อ A played B playing C play D to play ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ The answer is C play คำตอบคือข้อ C นะคะ ตอบ play นะคะ play เป็น verb ช่องที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยคือ did เป็นช่องสองแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ verb ช่องที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ โจทย์ถามว่า Tom dot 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 his mother a few days ago จะตอบอะไรคะ ระหว่าง A did see B was saw C saw D did saw ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ The answer is C saw นะคะ เราตอบคำว่า saw เพราะว่าเป็น verb ช่องที่สองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ dot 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 you and Tim at the meeting room last night. You and Tim at the meeting room last night จะตอบอะไรดีคะ A was B were C did D wasn't ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ The answer is B ตอบ were นะคะ เพราะประธานเป็นพหูพจน์ คือคำว่า you กับ Tim เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ were นะคะ ข้อนี้ดูนะคะ โจทย์ถามว่า dot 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 you dot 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 a nice weekend in Paris นะคะ จะตอบอะไร ระหว่าง A do having B are have C did having D did have ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ The answer is D ตอบ did กับ have ค่ะ Did you have a nice weekend in Paris นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามต้องใช้คำว่า did แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งคือ have นะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่า I dot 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 in Thailand until last year ตอบอะไรคะ ระหว่าง A live B is living C lived D am ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ The answer is C ตอบ C นะคะคำว่า lived เป็นช่องสองนะคะ I live in Thailand until last year นะคะ มาดูตัวอย่างข้อสอบข้อสุดท้ายกันนะคะ Last weekend I dot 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 some of my students and we dot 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 a meal together จะเลือกอะไรดีคะ A see having B saw have C seeing had D saw had ตอบข้อไหนดีคะ ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตอก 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 ค่ะ คำตอบก็คือ The answer is D ตอบคำว่า saw กับ had นะคะ เพราะเป็นเรื่องของอดีตเราใช้ verb ช่องสองกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกกันกี่ข้อเอ่ย ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Past Simple Tense และก็การทำแบบทดสอบง่ายๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่อง Just for fun by kru Khwan ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ